สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่นเกมอะไรให้ทาย มาเลสลอใน map Roblox นะครับ มันแหลก เยี่ยมไปเลยเพื่อนว้าวว้าวว้าวแอฟฟินแอฟฟินผิดคน ขอโทษขอโทษขอโทษครับ เลียโก เลียโก อืม ต้องการใช่ไหมครับโอ้มาเลยครับมาเลยครับผมเสิร์ฟให้นะครับ Go with the world จำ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  ดาดาดา จำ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  จำจำ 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 โอ้โห เมนูที่เราจะเสริมนั่นนะครับ มันคือเมนูพิเศษมาก โอ้ ร้านของเราเนี่ย ขายแต่ของดีๆอืม แล้วกับนูบิ เจ เค เค ที่คอยจะมาอยู่ในร้าน เยี่ยมไปเลย Hand living for begin member ว่า มีอะไรที่ซื้อไหมครับ ว้าว ว้าว ต้องการพอดี วาร์ป No way จำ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  เอาอาหารสุดอร่อย ที่ทำมาจากมือผมเอง และทำมาจากเชฟผู้น่าสงสาร เชิญรับประทานครับ โอ้เชิญรับประทาน ไปกิน โอ้โห ระดับลง นี่คือครัวเดียว ครัวที่แสนจะโอ้ ว้าวว้าวแก๊งมาเฟียเลยหรือเปล่าเนี่ย เข้ามาเข้ามาเข้ามา ปะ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 ตาราราตา ฉันชอบหมุนตัวแล้วก็ชอบเช็คอาหารทำให้ฉันนั้นรวย ฉันนั้นไม่เคยด่าใครยกเว้นมันจะทำให้ฉันนั้นโกรธ แฟนปินเลนโบของฉันนั้นโคตรสุดยอด กินนี่เรียนโบมา เออ เอาไปเที่ยวดีกว่า โอ้ไม่ละมึง แป๊บ อีแดน น้อย ฟลูมี ทำไมต้องพูดแบบนั้นด้วย อ่าเดินช้ามาก อ่าไม่ใช่ร้านไหนใช่ไหม อ๋อ เขาข้อความเมื่อกี้ของของม่อนนะครับ ม่อนที่ส่งมาจาก Discord ของผมเอง อ๋อ อ๋อ อืม เอานี่มา หมดสามอันเลย แล้วก็กลับไปเลสรอ แม่ทายถูกอีกแล้ว ยืนรออยู่ไปจน เดี๋ยวก่อนนะทำไมตรงนี้มัน เดินเจอ จำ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  มามาครับลูกค้า เรียกเงินเข้ากระเป๋า เบย เบย เดี๋ยวก่อน อ่ะเบยหรือบาย ไม่เข้าใจภาษาของ คนอังกฤษ ไม่ใช่ดิ คนอย่าง คนที คนชาวที ขอครับ มาอยู่ผมเสิร์ฟอาหารให้นะครับ น้ำข้าวของผมน่ะเป็นราคาแบบพรีเมียม พรีเมียมมาก พรีเมียมจนคนไม่อยากมากิน น่าสงสาร ออกมาอีกแล้วไง ยินดีต้อนรับเพื่อน อยากเต้นท่าฟอร์ตไนท์ไหม สงสัยเขายังไม่รู้ ว่าผมน่ะกำลังอัดอยู่ ดูจากลักษณะท่าทางแล้ว เขาเนี่ยน่าจะผ่านสมรภูมิมาสัก หนึ่งปี ไม่ก็หนึ่งวัน ไม่ก็หนึ่งสัปดาห์ ไม่ก็หนึ่งเดือน ไม่ก็ไม่ใช่อะไรเลย โอ้สวัสดีครับคุณผู้หญิง Understand Golden Understand อืม อ๋ออ๋อ จะทำให้คำขอของฉันเป็นจริง Jewelry Case Epic Totem ว้าว Epic มาก ลูลี่ ไม่ จิกกี้ รอยัลบันตู โอ้ ไม่ไม่ราคานี้ไม่ยอมแตะ เสิร์ฟลูกค้าบอยังเพื่อน มาเดี๋ยวฉันเสิร์ฟเพิ่มให้ ฉันมาเสิร์ฟอาหารอาหารโปรด ลอนี่เราน่าจะเสิร์ฟอาหาร ลอนี่เราไม่ทำให้คุณผิดหวังลอนี่เราจะทำให้คุณเสิร์ฟอาหาร ลอนี่คนมากันแน่น ลอนี่ เราจะทำให้คุณไม่ผิดหวังลอนี่ อืมอืมต้องการโต๊ะใช่ไหมครับ ฉันลืม หนึ่งสองสามสี่ สี่ อืม อืม เออ ดูดูดู ดูดูดู ผมขอตกแต่งร้านให้เสร็จก่อน teleport กันต่อไป โย่ teleport กันได้เลย เอาละครับสำหรับวันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับ My restaurant และสำหรับวันนี้เราก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า